สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็เริ่มออกเดินทางตั้งแต่เช้าเก้าโมงเช้านี่เช้าแล้วนะนะคะ วันนี้ก็แก้ตัวจากเมื่อวานเนาะนะคะ เราก็พาเที่ยวอีกแล้วนะคะ จากสถานที่เดิมเลยนะคะ ก็จำ อี พี ไม่ได้แหละนะคะ ครั้งนี้เราจะไปลงที่มักกะสันนะคะ ขออภัยในการเวียนหัวเล็กน้อยเนาะนะคะ ครั้งหน้าจะปรับปรุงให้ดีกว่านี้นะคะ จะพยายามถือกล้องนิ่งๆแน่นอนนะคะ แล้วก็ขึ้นมาแล้วจากใต้ดินนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาโผล่ที่ไหนจำได้ไหมคะ เอ๊ะเอ๊ะที่นี้เรามากันบ่อยมากนะคะ เที่ยวไม่หมดสักนาทีนะคะ เรามาโผล่ที่ เอ็ม อาร์ ที สนามชัยอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม นะคะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตยาวนิดหนึ่งนะคะ โผล่เลย เห็นไหมนะคะ เจอกันอีกทีก็คือนั่งพี่วินมานะคะ สามสิบบาทถึงนะคะ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครอยู่ติดกับโรงละครแห่งชาติเลยนะคะ แต่อยากจะบอกว่าแดดเนี่ย เปรี้ยงมากแม่ แดดแรงมากอ่ะเข้าข้างในเย็นเฉียบนะคะ ติดแอร์เย็นมากนะคะ แต่ละโซนนี้ก็คือเอามาฝากเนาะเป็นบรรยากาศข้างในนะคะ จริงๆก็ถ่ายรูปได้นะคะ แล้วก็มีหลายโซนมาก ไปถึงตั้งแต่สิบโมงแก ฉันอยู่ในนั้นนานมาก เดินไม่จบไม่สิ้นหลาย มีหลายโซนเวอร์นะคะ จะบอกให้ใครสนใจนะคะ ค่าเข้าชม สามสิบ บาท เดินให้ขาลากกันไปข้างหนึ่งเลยฉันจะบอกให้นะคะ แต่แนะนำว่าอยู่ข้างในนะคะ แต่ละโซนเออติดแอร์เย็นเฉียบค่ะ แต่ถ้าออกมาข้างนอกเมื่อไหร่ร้อนค่ะ แต่เที่ยงแล้วหิวค่ะบอกเลย หิว หิว แต่ว่ายังไม่ถึงเวลากินนะแก งั้นขอเดินดูโซนที่น่าสนใจอีกสักโซนหนึ่งก่อนเนาะ อยากจะบอกว่าโซนนี้แนะนำเลย เพราะว่าเราเป็นครูไทยนะคะ เราก็จะต้องมาโซนนี้เป็นศิลปะเกี่ยวกับนะคะ ตั้งแต่อาคารห้าจำได้อาคารห้านะคะ เป็นสมัยตั้งแต่อ่าสุโขทัยมาเรื่อยมานะคะทวารวดีสุโขทัยเรื่อยมากรุงรัตนโกสินทร์อะไรก็ไม่รู้แหละนะคะ อยากรู้ไปชมเนาะนะคะ เดินทางง่ายนะคะ แล้วก็นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนนะคะ คนสายตาสั้นอย่างฉันนะคะ อธิบายอะไรก็อ่านไม่ค่อยออกเพราะแสงไฟน้อยมาก และที่ฉันจะพาไปชมต่อจากนี้นั้น คือสิ่งที่ฉันทำให้ฉันจะต้องมาณสถานที่แห่งนี้เลย เพราะว่าเราเป็นครูไทย เราจะไม่มาเจอกับสิ่งนี้ไม่ได้ค่ะทุกคน เดากันสิว่าคืออะไร แน่นอนค่ะ หันไปหันไปสุโขทัยมีอะไรคะ สีอะไรคะลูก ถูกต้องค่ะ ศิลาจารึกนะคะ หลักที่หนึ่งของพ่อขุนรามคำแห มหาราชเก่งมากค่ะนักเรียนทุกคนปรบมือนะคะจริงๆก็ชมได้อยู่แป๊บเดียวแหละนะคะเขากำลังสแกนโบราณวัตถุอยู่นะคะต้องขออภัยเนาะนอนก็ไปชมโซนอื่นละกันอันนี้ก็ยังอยู่ในตึกห้านะคะเดินไปเรื่อยๆนะคะแอร์เย็นมากขอบอก นะคะเออเดินไปนะคะเออจริงๆสถาปัตยกรรมเขาสวยมากทุกคนอยากให้ไปเห็นด้วยตาตัวเองนะคะเที่ยงนั่นกินข้าวมื้อนี้อยู่ด้านในเลยเนาะเก้าสิบบาทได้ตั้งหลายอย่างละแกนะคะราคาถูกนะคะเป็นกันเองเนาะอันนี้ก็เป็นอีกตึกหนึ่งนะคะก็อ่าเป็นใกล้ทางออกแล้วแหละนะคะเดินชมนะคะมีหลายสิ่งหลายอย่างมากมายเลยนะคะอันนี้ก็สวยงามจริงๆนะคะทุกคนเชื่อเราสวยจริงๆเนาะนะคะอันนี้ก็อยากให้ทุกคนมาลอง ให้เรียกว่ามาชมด้วยตาตัวเองอะ่ะเราจะมหัศจรรย์มากนะคะเชื่อไหมว่าเดินอยู่ในเนี้ยสามชั่วโมงอะ่ะฉันเดินอยู่ในนี้สามชั่วโมงอะ่ะแกคุ้มไหมสามสิบบาทเดินอยู่สามชั่วโมงนะคะไม่ใช่อะไรนะคือพื้นที่กว้างมากจนได้บอกกับเจ้าหน้าที่อะว่ามันกว้างจังเลยนะคะนะคะเดินแบบว่าหลายโซนเนาะแบ่งสถานที่ได้ดีนะคะอยากให้พวกเราลองมาชมเนาะติดกับโรงละครแห่งชาตินะคะเปิดวันพุธนะคะถึงวันอาทิตย์นะคะดังนั้นรีบมาชมกันเถอะทุกคนอันนี้เป็นภาพบรรยากาศเก็บตกนะคะเออเนาะประมาณนี้ล่ะนะคะเดี๋ยวทริปหน้าไปที่ไหนกันนะคะค่อยว่ากันอีกทีเนาะนะคะทริปนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะต่อไปจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะรอชมกันค่ะวันนี้ไปละบ๊ายบายค่ะ